สวัสดีค่ะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะ มาเช็คดวงกันค่ะ คลิปนี้เป็นดวงของท่านที่เกิดวันเสาร์คำพยากรณ์อยู่ตั้งแต่หลังสงกรานต์ไปไม่เกิน1เดือนนะคะ ท่านนับไปเลยค่ะไม่เกิน1เดือนค่ะ เป็นดวงของท่านนะคะ อาจารย์จะดูทางด้านการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาววันเสาร์ดวงของท่านจะเป็นอย่างไร การงานก่อนค่ะ10ดาบค่ะ10ดาบช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ อาจจะอยู่ในภาวะที่เอาตัวไม่รอดไม่ไหว ยังไงก็จะออกยังไงก็จะไม่อยู่อย่างนี้ ถ้าเป็นธุรกิจก็มีโอกาสที่จะ เจ๊งได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาววันเสาร์ช่วงนี้นะคะ ท่านต้องลุกขึ้นสู้ ท่านต้องฮึดสู้นะคะ อย่าไปท้อ อย่าไปสิ้นหวังกับสิ่งที่เข้ามาปัญหาต่างๆ มีไว้ให้แก้ค่ะ10ดาบนี้ถือว่าหนักถือว่ารุนแรงพอสมควรนะคะ แต่ว่าในทางกลับกันนะคะ ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับพวกโลหะ พวกของแหลมของมีคมหรือว่าเป็น ประกันภัยนะคะ ประกันชีวิตอย่างนี้ หรือว่าแพทย์หมอพยาบาลงานของท่านดีเด่นนะคะ เพราะว่าอันนี้หมายถึงชีวิตหมายถึงสิ่งที่จะ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นได้อย่างนี้นะคะ ถ้าท่านทำอะไรเกี่ยวกับอย่างเช่นประกันชีวิตเนี่ยมีโอกาสได้รับรางวัลดีเด่นนะคะ หรือแพทย์หมอพยาบาลมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งค่ะ ขอจับเพิ่มนะคะ ชาววันเสาร์ ใบต่อมาได้ The Empress ค่ะ The Empress นะคะ ใบแรกนะคะเป็น10ดาบ ใบต่อมาเป็น The Empress รู้สึกว่าจะตรงข้ามกันมากเลยนะคะใบแรกนี้คือไม่รอดไม่ไหวแล้วต้องออกต้องไปนะคะถ้านำมาขยายกันแบบนี้ก็แสดงว่าถ้าท่านยอมจากที่เดิมนะคะยอมเจ็บยอมล้มยอมเจ๊งแล้วมาเริ่มต้นใหม่แล้วท่านจะได้สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆจะเริญรุ่งเรืองมากกว่าที่ท่านจะ ทุกอกทุกใจอยู่ตอนนี้นะคะเนี่ยถ้าจับไพ่สองใบนี้มาขยายกันค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นอาชีพตามที่อาจารย์พูดนะคะที่เกี่ยวกับอะไรเสี่ยงๆนะคะพวกแพทย์หมอพยาบาลประกันภัยหรือว่ามูลนิธิ รวมทั้งพวกน้ำมันปิโตรเลียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เสี่ยงๆนั้นเจริญรุ่งเรืองค่ะ ใบต่อไป Tower ค่ะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้ทางด้านหน้าที่การงานนะคะดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบที่ท่านไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดนะคะแต่มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะอาจารย์อยากจะให้ท่านตั้งสติในการทำงานทุกอย่างนะคะอันนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานเกิดอะไรข้อผิดพลาดจากการทำงานได้นะคะให้ตั้งสติดีๆในการทำงานการที่เรารู้ก่อนเตือนตัวเองก่อนจะทำให้เราปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างแคล้วคลาดได้หรือไม่ก็จะจากหนักเป็นเบาได้นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตึกถล่มเป็นไพ่ของการสูญเสียนะคะถ้ามีเวลาก็ไปทำบุญทำทานบริจาคโลงศพหยุกยานะคะปล่อยชีวิตสัตว์บริจาคเลือดหรือไม่ก็นะคะ ไปบวชนะคะบวชชีพราหมณ์สัก3 วันหรืออาทิตย์หนึ่งก็แล้วแต่ว่าท่านจะมีเวลามากน้อยแค่ไหนเป็นการแก้เคล็ดนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อนะคะอาจจะเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลถ้าท่านเชื่อท่านก็ลองปฏิบัติตามถ้าหากว่าไม่เชื่ออาจจะลองทำดูเผื่อว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเผื่อว่าจะมีอะไรดีขึ้นนะคะแต่สำหรับตัวอาจารย์แล้วจะเป็นคนเชื่อในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าได้ปฏิบัติได้ลองทำหลายๆอย่างแล้วเห็นว่า ได้ผลนะคะ ส่วนใหญ่ส่วนมากก็จะเป็นทางด้านจิตใจเรานี่แหละเมื่อจิตไหลจิตใจเรานิ่งจิตใจเราสงบสิ่งดีๆก็จะเข้ามาพร้อมกับบุญบารมีที่เราได้สะสมบุญบารมีที่เราได้สร้างนะคะก็ลองทำดูนะคะทางด้านการงานชาววันเสาร์เพราะว่าไพ่3ใบของท่านมีไพ่ใบดีอยู่ใบเดียวและเป็นไพ่ดีมากแต่ว่าเมื่อดีแล้วมันก็จะพบกับ สิ่งที่ไม่ดีอีกนะคะเพราะฉะนั้นเราต้อง ตัดไฟแต่ต้นลมพยายามตัดตรงนี้ออกนะคะ ต่อไปมาดูทางด้านการเงินค่ะชาววันเสาร์ ขึ้น3ดาบค่ะ3ดาบระวังการถูกหักหลังถูกโกงถูกแทงข้างหลังนะคะ อย่าให้ใครกู้ยืมหรือถ้าจะยืมเงินยืมอะไรก็ดูเอกสารสัญญาดีๆจะซื้อจะขายอะไรเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทองให้ดูดีๆ3ดาบเป็นไพ่ผิดหวังเป็นไพ่เสียใจเป็นไพ่การถูกเอาเปรียบค่ะ ต่อไป อัศวินถ้วยช่วงนี้การเงินมันฝืดเคืองนะคะมันเป็นลุ่มๆดอนๆมันเป็นไม่ได้ตามที่เราต้องการจะซื้ออะไรจะทำอะไรจะหยิบจะยืมจะหาอะไรมันเหมือนกับว่าเจอปัญหาไปหมดค่ะ ใบต่อไปเป็นพระฤาษีนะคะ The Hermit ค่ะไพ่ก็บอกว่าสิ่งที่จะดีที่สุดในเรื่องการเงินในช่วงนี้ก็คือประหยัดนะคะการใช้ชีวิตอยู่แบบพอเพียงค่ะค่อยเก็บค่อยออมหรือว่าค่อยๆค่อยๆขยับค่อยๆใช้ไปนะคะถ้ามีหนี้มีสินก็ค่อยๆใช้ค่อยๆจ่ายไปเมื่อเราเป็นหนี้เราก็ต้องใช้ใช่ไหมคะไม่นานมันก็จะหมดเองหรือนานวันแต่ว่ามันก็จะยังมีวันหมดดีกว่าที่เราจะ ไม่ยอมใช้ไม่ยอมจ่ายอย่างนี้นะคะ สรุปแล้วทางด้านการเงินสำหรับชาววันเสาร์นะคะเป็นดวงไม่ค่อยดีค่ะ ถูกหลอกถูกโกงถูกเอาเปรียบติดขัดฝืดเคืองแล้วก็ใบสุดท้ายถือว่ามีบุญบารมีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่นะคะให้ประหยัดให้ รัดเข็มขัดตัวเองค่ะ ต่อไปทางด้านความรักสำหรับคนโสดนะคะคนโสดเป็นไงบ้าง ขึ้นราชาไม้เท้าค่ะ คนโสดจะมีคนเข้ามานะคะมีคนเข้ามาหาแล้วก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคงค่ะ ใบต่อไปเป็นไฮโรแฟนพระสังฆราชนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีงาม ชอบดูแล ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ถือว่าคนโสดมีคนดีๆเข้ามาเปิดใจรับได้เลยค่ะ ต่อไปท่านที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ได้เดอะมูนค่ะ ช่วงนี้มีอะไรไม่เข้าใจกันไหมคะ ดูจะหวาดระแวงสงสัยกัน ดูจะไม่เข้าใจกัน ดูจะสับสนวุ่นวายนะคะ ขอจับเพิ่มก่อนนะ ได้ Wheel of Fortune ค่ะ Wheel of Fortune มันเป็นกงล้อชีวิตนะคะ ที่มันหมุนไปหมุนมานี่แหละ มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลง อาจารย์จับเพิ่มค่ะ 5ถ้วยคือความเศร้าความเสียใจนะคะ ชาววันเสาร์คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงนี้ท่านมีโอกาสที่จะเดินจากการเดินหันหลังให้กันด้วยความหวาดระแวงหรือว่ามีมือที่สามมีใครเข้ามาทำให้ชีวิตของท่านในช่วงนี้กงล้อชีวิตมันเปลี่ยนมันหมุนลงนะคะ แล้วก็พบกับความเศร้า พบกับความเสียใจยืนเหงายืนเศร้าอยู่คนเดียวค่ะ ต่อไปท่านที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ จะเป็นอย่างไร ขึ้น The Fool ค่ะ The Fool นี้เป็นความรักอิสระ เดี๋ยวต้องจับเพิ่มก่อนนะ เพราะว่าไพ่ The Fool มันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ Devil ค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนก็คือมีครอบครัวแล้วนะคะ ท่านที่มีครอบครัวแล้ว หรือถ้ายังไม่แต่งงานก็คือสถานภาพชัดเจนแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังการหึงหวงค่ะ บางครั้งการที่เราไม่ค่อยสนใจกันใช้ชีวิตแบบอิสระเสรี ก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหึงได้หึงหวงกันได้นะคะ ก็ให้ความใส่ใจกันสนใจกันนะคะ อย่าคิดว่าชีวิตนี้เป็นของเรา เราจะทำอะไรก็ได้อย่างนี้นะคะ ขอจับเพิ่มนะคะ ได้7ดาบค่ะ ท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจน รวมทั้งที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้ความรักไม่ค่อยดีค่ะ ระวังมือที่3ระวังการถูกหลอกถูกโกง มันเป็นความรักที่ปิดบังมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ทำให้เราต่างฝ่ายต่างอยู่ต่างฝ่ายต่างไม่สนใจแล้วก็เกิดการหึงหวงกันต่อมานะคะแล้วก็รู้เลยว่าจะมีอะไรเข้ามาก็คือมีมือที่3เข้ามาค่ะ ให้ค่อยๆคุยค่อยๆเจรจากันนะคะ จากหนักจะได้กลายเป็นเบาหรือจากไม่เข้าใจกันก็จะ ทำให้เข้าใจกันยิ่งขึ้น การพูดการเจรจาทำให้เราเข้าใจกัน ถ้าต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างเฉยหรือต่างฝ่ายต่างให้อิสระกับตัวเองมากเกินไป ความเข้าใจก็จะไม่มีค่ะ ต่อไปมาดูทางด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพขึ้น7ถ้วยค่ะ ก็ถือว่าแข็งแรงดีนะคะ7ถ้วย ก็อาจจะสิ่งที่จะต้องลดลงหนึ่งก็คือความคิดอย่าเพ้อฝันอย่าจินตนาการมากเกินไป ถ้าเราคิดเราเพ้อฝันเราจินตนาการมากเกินไปเราจะเกิดทุกข์ได้ค่ะ โชคลาภ3เหรียญมีโชคมีลาภนะคะ ชาววันเสาร์ท่านมีโชคมีลาภค่ะ มีโอกาสดีๆเข้ามา โดยเฉพาะทางด้านหน้าที่การงานแม้ว่ามันจะขึ้นไพ่เสียไพ่ไม่ดี แต่ว่ามันยังมีโอกาสดีๆเข้ามาเสมอ ถ้าหากว่าท่านพร้อมที่จะลุกพร้อมที่จะสู้นะคะ สรุปโดยรวมนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้ ดวงถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ให้ทำบุญทำทานเสริมดวงเสริมบุญเสริมบารมีให้กับตัวเองนะคะ จากที่ว่ามันเครียดหรือว่าจากที่เราหนักอกหนักใจมากๆ ก็จะผ่อนคลายลงได้ จากหนักจะกลายเป็นเบา ตั้งสตินะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้คิดว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป มันไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราแน่นอนนะคะ สิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะ ก็อาจารย์ก็ขอให้ไพ่นี้เป็นแค่นะคะเป็นแค่เครื่องนำทาง เป็นแค่เครื่องเตือนสติของท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ให้ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ ให้เปิดรับพลังงานดีๆ แล้วก็ตั้งสติตั้งจิตตั้งใจนะคะ คิดแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีๆ แล้วท่านจะพบจะเจอกับสิ่งดีๆค่ะ อาจารย์ก็ขอให้ท่านมีความสุขนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์อย่าลืมไปทำบุญเสริมบุญเสริมบารมีให้กับตัวเองนะคะ และอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ